มาดูบรรยากาศ เอฟ ซี การตกจึกสะดุ้ง ช่วงนี้ป่าลงป่าอันนั้น จุยแถวทางบ้าน เบิ่งรถเขามาหาปูหาปลา เดินทางมาแต่ไกลเลยมาแต่ตะคอกตะแคกพวก เขาเมื่อแน่แล้วได้นี่นะ เออเขาตึกกระดุงเขาใส่โฟมแก๊สโฟมป่าควงแห่ ป่าลง ได้หลายบ่ พอเหลือกป่าบ่ได้ยินดอก พวกซื้อลายเขาก็ตึกกระดุงกับควงแห่ บรรยากาศ น้ำท่วมรวดเลยเลาะเมื่อกี้นี่ผู้ดินจนเจือน เออมันมีบ่อนเขา มีแต่ปลานิ่นบ่ ได้บ่ปลานิ่น บ่ได้เนาะ เออ บ่ บรรยากาศคึกคืน มื้ออื่นแฮ่งคึกคืนมันเป็นวันพักมื้ออื่นเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์โอ้ยคนสิก่ำอยู่ละ อันนี้มันเป็นวันศุกร์เขาเจ้าแล่นมาเลิกการ ใส่หมวกกันน็อกซิดเบ็ดก็มีบัดนี้ โอ้เดี๋ยวจะฮู้มันตอด ใส่หมวกกันน็อกซิดเบ็ด Amazing ขนาด โอ้โหฮอดผู้คนกับผู้เลยสุดมันมีมันมีโต่งเขา อยู่พุ่นอีก เอฟ ซี เอ้ยมีโต่งเขากินปลามาขี่รถมาเลยเพราะว่าเขาข้ามมาต้องอยู่ภาคนั้น เพราะว่าเส้นนี้มันบ่สามารถไปได้ เนาะเส้นนี้แล้วมันฮอดพุ่นเลยมหาไช สะพาน โอเค เอฟ ซี คลิปเป็นคลิปสั้นๆก่อนเนาะอ่าจะขอซิดเบ็ดก่อน แล้วจังเอาบรรยากาศให้เบิ่งอีกครั้งคลิปต่อไปบ๊ายบายพบกันใหม่ คลิปต่อไปเด้อจ้ะ